ให้สวัสดีครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะก็ตามหัวข้อนะครับเป็นรถที่เป็นโปรแกรมเคลือบแก้วที่เคลือบนานที่สุดเป็นงานที่สุดของร้านนะครับสำหรับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Supercoat นะครับสุดท้ายแล้วนะฮะจะต้องตบด้วย ตัว top coat นะครับซึ่งตัวนี้เป็นซีรีส์ใหม่ที่สุดนะครับของทางเกาหลีเลยที่ส่งมาให้เราได้ทดลองกันใช้นะครับซึ่งต่อไปไม่ได้เป็นทดลองนะเป็นแบบใช้งานจริงปกติเลยคันนี้นะเป็นคิวการเคลือบแก้วที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่3วันที่แล้วนะครับสำหรับรถของพี่เจ้านะฮะคันนี้นะฮะ BMW Series 330e นะครับซึ่งตัวนี้เป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Supercoat สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พี่แต่นะพี่แต่เป็นแฟนคลับผมไปแล้ววันนี้พี่แต่ฮะวันนี้พี่แต่เข้ามาดูกันเพิ่งมาไลฟ์สดวันแรกกันนี้เนาะจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนนะฮะก็พอดีว่าวันนี้ในส่วนของวันนี้จะมีงานในส่วนของ maintenance มีเยอะมากเลยแล้วก็ maintenance ที่จริงอยากจะให้ดูด้วยมีอยู่คันหนึ่งวันนี้maintenance ตั้งแต่3ปีที่แล้วเป็นรถ Honda HRV สีเทา ตอนนี้ยังเงาอยู่เลยนะฮะแล้วก็มีรถของคุณโอเพื่อนคุณกรร้านฮาชิอีกทีหนึ่งก็มีมา Volvo สำหรับการ maintenance ที่ร้านเรานะไม่ใช่ maintenance แค่ล้างนะครับแล้วก็เคลือบสีเข้าไปนะ ทำให้ใหม่เหมือนตอนที่เคลือบแก้วออกมาครั้งแรกเดี๋ยววันนี้จะมีรถอะไรมาให้ดูอีกหนึ่งคันนะที่ไม่เกี่ยวกับการเคลือบแก้วนะหลายๆคนอาจจะถูกใจหลายคนนะก่อนอื่นเราพามาดูงานก่อน เอาทำงานก่อนแล้วค่อยมาดูของเล่นของเรากันนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ โปรแกรมตัวนี้ขอดูน้ำยาก่อนนะครับปกติน้ำยาตัวนี้เป็น บอดี้การ์ดแต่ว่าตัวนี้เป็นอัลฟาการ์ดนะครับอัลฟาการ์ดก็เป็นตัวซีรีส์ล่าสุดที่มีไว้ตบเบอร์สุดท้ายของ Supercoat แล้วก็มีไว้ maintenance สำหรับตัวที่อยากจะให้มีความเงาที่มากขึ้นอันนี้ ขายนิดนึงแต่ว่าสำหรับโปรแกรม maintenance ไอ้โปรแกรมเคลือบแก้วแบบ Supercoat ตัวนี้เราทำกับรถของพี่เจ้าเลยจะบอกว่าแทบจะเป็นคันแรกเลยนะเพราะว่าน้ำยาเพิ่งมานะครับ อันนี้หลังจากลงไปแล้วทั้งหมด3รอบแล้วเราก็จะมาลงกันอีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ที่เอาไว้เก็บงานด้วยแล้วก็ให้ความเงางามด้วยตอนนี้ทำไปรอบคันนะครับเหลือฝากระโปรงอย่างเดียวซึ่งเอาไว้เพื่อรีวิวโดยเฉพาะนี่แหละนะครับเพราะว่าจะได้มีเวลาที่ค่อนข้างสั้นนะครับเราก็จะทำให้ดูกันตรงนี้เสร็จแล้วจะพาออกไปชมกันข้างนอกระหว่างพาไปชมข้างนอกนะครับจะมีรถน่าสนใจอีกหนึ่งคันที่หลายๆคนอาจจะชอบเนาะแล้วเราไปดูกัน จะได้ดูหรือเปล่าจะทำงานหรือเปล่านะ พามาดูกันรอบคันก่อนในวันนี้รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายของการเคลือบแก้วสำหรับ Supercoat ของรถคันนี้นั่นนะครับสำหรับ BMW 330e ของพี่เจ้านะครับคันนี้เดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรีเป็นเจ้าของรถ Civic สีดำคันเดิมก่อนหน้านี้รถคันนั้นก็ผ่านการ maintenance กับผมมาทั้งหมด2ปีรถยังออกมาดูดีสวยงามมากๆเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้นะครับเปลี่ยนรุ่นแล้วลูกค้าผมทุกคนเลยนะหลายๆคนนะครับเริ่มจากคันแรกๆเนี่ยคือคันแรกก็ใหญ่แล้วนะบางคนก็คือคันละหลักล้านขึ้นเป็นรถเก๋งเริ่มเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่พักๆมารถตู้เอาผ่านสักพักมี Supercar มาหมดเลยผมเห็นความเปลี่ยนแปลงของลูกค้าผมเป็นอย่างนี้ทุกคนขอบคุณลูกค้านะครับที่ ยังให้การสนับสนุนผมตลอดเวลานะครับแล้วก็เปลี่ยนรถแล้วก็ยังคงมาหาจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ยังมาหานะครับสุดยอดจริงๆตอนนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่พามาดูความสวยงามนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านิดนึงนะ เปลี่ยนเป็นกล้องหน้านิดนึงนะ จะได้เห็นนะครับความเงาขนาดไหนเอาไหมผม สำหรับคันนี้นะ นอกจากในส่วนของตัวรถที่สุดแล้วนะครับลงทั้งหมด3เบอร์นะครับก็ลง M1 M2 MT เป็นซีรีส์ Masterpiece ของทางร้านแล้วก็ยังมีตบเบอร์ท้ายด้วยตัว Alpha Guard Coat ตัวนี้นะฮะที่ตอนนี้กำลังทำกำลังเช็ดกันอยู่นะเห็นไหม ก็จะมีความเงาเงาบ้าคลั่งจริงเหมือนกระจกไปแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นอยู่นะครับและยังมีอีกหนึ่งตัวสำหรับตัวโปรแกรม Supercoat นะตัวนี้นะครับ ที่หลายๆคนเห็นนะครับจะเป็น Anti Stain นะครับตัวนี้มีไว้สำหรับทำหนังแท้เท่านั้นเห็นป่ะ for Genuine Leather นะครับก็คือมีไว้สำหรับทำหนังแท้เท่านั้นนะฮะก็ในตัวรถเนี่ยในคันนี้จะเป็นหนังแท้ ซะส่วนใหญ่นะครับและตัวนี้ก็ทำไวนิลด้วย คือตัวไวนิลเราก็ทำให้ด้วยกับน้ำยาเบอร์เมื่อสักครู่นี้น้ำยาเบอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับจะทำเฉพาะ step Supercoat เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ รถ ที่ตรงนี้ทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยข้อดีของเขานะฮะ ข้อดีของน้ำยาตัวนี้นะตัวเนี้ยนะครับ เพื่ออะไรนะครับสำหรับเบาะหนังนะบอกเลย หลายๆคนที่มี ผู้พี่ผู้หญิง ที่มีรถเป็นรถรุ่นที่มีเบาะเป็นสีดำอย่างเงี้ย เวลามีปัญหาคือมีปัญหาในส่วนของการ ทาครีมกันแดดแล้วมันจะเป็นขาวๆติดตรงนี้หมด สำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับเขาช่วยให้ ครีมพวกนี้ติดเบาะได้ยากขึ้นพวงมาลัยเนี่ยขึ้นเป็นรอยนิ้วมือหมดเลยนะบางคนนะเพราะว่าเป็นครีมนะครับก็ช่วยทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นตอนนี้เสร็จแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวพาออกไปดูพร้อมๆกันเลยป่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ คันนี้นะครับก็ใช้เวลากันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวในระหว่าง ตอนนี้นะเดี๋ยว ก่อนที่รถจะออกไปข้างนอกนะไอวิวเนี้ยเราเห็นประจำรถขับออกไปข้างนอกนะแต่วิวที่ไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวเราไปดูของเล่นนิดนึงเนาะ สำหรับใครนะครับที่เป็น ของเล่นผู้ชายแล้วกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง item นะที่หลาย ๆ คนไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนนะครับ วันนี้ผมพามาดูนะครับ กับรถเดี๋ยวพาแวบๆนะ ถ้าอยากดูเดี๋ยวผมดูมีรีวิวข้างหน้าให้ดูอีกแทนแทนนี่ครับ GTR R33 นะครับ เป็นตัวผมไม่แน่ใจแล้วเป็นตัว DDT เนาะอันนี้ลูกค้ามาฝากร้านแล้วมาฝากจอดแล้วก็จะฝากขายด้วยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ย ที่ตั้งไว้เดี๋ยวค่อยบอกตอนท้ายคลิปแล้วกัน พาไปดูรอบๆคันก่อนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้นะครับ นี่พาดูรอบคันก่อน ระหว่างรอคัน BMW สีดำออกไปเช็คงานข้างนอก ผมพาไปดูรอบๆคันก่อนนะครับ นี่นะครับ GTR R33 นะครับ เป็นตัวอะไรเดี๋ยวพาไปดูอีกทีเนาะอันนี้ผมยังรายละเอียดที่ยังไม่บอกแล้วกันนะพามาดูรอบๆพามาดูให้อยากก่อนเพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะมี รถอย่างเงี้ยมาให้ดูกันค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ สวยงาม ภายในเครื่องเป็นตัวอะไรเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ถ้าสนใจนะครับคันนี้นะครับวางขายด้วยนะ บอกไว้เลยนะสำหรับ GTR คันนี้นะ ตอนนี้อ่ะหยุดเรื่องเล่นมาแป๊บนึงผมไปทำงานต่อก่อนนะครับทำงานต่อก่อนทำงานต่อก่อน ทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาทำงานกันอีกครั้งครับ กับรถที่เคลือบแก้วอย่างต่อเนื่อง 4-5 รอบนะฮะที่จริงคือ 4 รอบนะครับ แล้วก็มีตัวในส่วนของเบาะที่ทำเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กที่เป็นตัวAqua Coat Pro แล้วก็ในตัวรถนะครับ มาดูพร้อมกัน สังเกตนะผมพยายามให้ดูหน้าผมพร้อมกัน พร้อมกับตัวสีรถนะครับ แล้วก็จะเห็นความมหัศจรรย์ตรงนี้เห็นไหม เงามากจริงๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวรถดีกว่านะ โอ้โห จะบอกว่าเงามากๆครับ เป็นสีรถที่เงาจัดจริงๆ นี่เวลาโดนแสงนะเห็นไหม เงาจัดจริง ๆ นะครับ ตอนนี้นะครับ ข้อดีของการมาตรวจรถตอนเนี้ยนะครับ ที่แบบมีแสงไม่มากเนี่ยไอ้น้ำยาที่เราเช็ดเช็ดไปหรือว่าถูไปทาไปทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราเช็ดออกไม่ดีมันจะเห็นเป็นน้ำยา นี่ตรงนี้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 ต้องเอาน้ำมาลงหน่อย ตรงนี้ตรงนี้จะมีเงาเงาอยู่นิดนึง เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับ <coughs> นี่ด้วยเห็นปะนี่นี่นี่ สำหรับตอนนี้นะครับ ก็เป็นการตรวจงานจะบอกว่ารอบสุดท้ายจริง ๆ นะครับก่อนจะส่งรถที่จริงจะส่งรถแล้วแหละนะฮะที่จริงแต่ตอนนี้ส่งรถได้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำ บอดี้การ์ดตัวนี้อัลฟาการ์ดตัวนี้นะครับเป็นรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วเราก็จะพามาตรวจงานอีกรอบหนึ่งลูกค้าพี่เจ้านะฮะมารับรถวันศุกร์ใครอยากเห็นความเงาคันนี้ตัวจริงรีบมานะหลายๆคนอยากดูงานนะที่จริงอ่ะ ทุกคนมาดูงานได้ทุกวันนะเพราะผมทำงานทุกวันนะครับก็ผมอยู่หน้าร้านทุกวันนะครับและอยากจะรู้ว่าสารเคมีเป็นยังไงการทำงานของร้านเราเป็นแบบไหนนะฮะมาดูได้ตลอดนะครับซึ่งผมอยู่ร้านตลอดแล้วก็งานอย่างวันนี้คันนี้คือเงาจัดจริงๆเห็นไหมโหดูดิ โหเงาจน ผม dead air จะพูดอะไรยังไงดีนะครับแม่ สำหรับความเงาอย่างนี้สำหรับทุกคนสามารถสัมผัสได้แล้วก็ในหนึ่งในส่วนที่ความสัมผัสนะครับอันนี้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสีรถนะฮะตัวสีรถเนี่ยมีผลทำให้ตัวความเงาของรถมี ความแตกต่างกันที่ค่อนข้างสูง BMW นะครับผม ชอบอยู่แล้วในช่วงของที่ช่วงหลังๆมาในช่วง 2-3 ปีหลัง สีของเขาค่อนข้างดีนะดีค่อนข้างดีมากๆด้วยนะ ออกมาได้อย่างเงาสะใจมากๆจริงๆนะครับเห็นไหม ดูใกล้ๆ เงาอย่างนี้พี่จะกล้าขี่กลับบ้านไหมเนี่ยฮะพี่เจ้านะครับสำหรับคันนี้นะ เงามากๆจริงครับ เอาเปล่า ได้เลยครับ ที่ชนทิชานะครับเดี๋ยวฝากปาเจโร่มาบ้างนะครับได้เลยนะครับก็ ยินดีให้บริการจริงๆครับ เอาเลยวันนี้คนละ20จัดเลย นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเย่เอาเข้าห้องเลยก็ได้แล้วก็ พรุ่งนี้รบกวนมาตรวจงานด้วยนะ เนี่ยเข้าไปในห้องแล้วตรวจงานเลยก็ได้แล้วก็มาเลือก วันนี้เรามีปาร์ตี้เลี้ยง ลูกชิ้นนะครับทีมงานเล็กน้อยนะฮะ เป็นกำลังใจนะครับ นี่หน่อยนะครับสำหรับใครที่เคยมาที่หน้าร้านเรานะฮะ จะมีลุงคนหนึ่งที่เขาขายลูกชิ้นนะผมรับรองอร่อยมากๆพาดูหน้าลุงหน่อย นี่ลุงคนนี้เลยนะ โคตรอร่อยลูกชิ้นอร่อยมากอันนี้ไม่เกี่ยวกับงานวันนี้ไลฟ์สดไม่เกี่ยวกับงานเลยนะครับ แหมสวัสดีครับผม สวยจริงๆอ่ะนะ อย่างนี้จะกล้าขับกลับบ้านไหมเนี่ยพี่นะ แป๊บนึงนะลุง แป๊บนึงเดี๋ยวให้ไปเลือก ให้เด็กมาเลือกให้เด็กเลือกเลย เลือกเลยให้เด็กเลือกเลยเดี๋ยวให้เด็กเลือกแป๊บนึงรอเขาแป๊บนึงทำงานก่อน เรื่องกินเราก็ไม่ขาดนะฮะ สวัสดีครับพี่แต่นะครับ พี่แต่มาทุกไลฟ์เลยนะครับ พี่แต่อยู่ตลาดเลยนะ ยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าทำอะไรนะฮะ สวัสดีพี่แต่มากๆครับมาชมมาดูทุกวันเลยอันนี้อบนิดนึงอบเลยอบนิดนึงประมาณ15นาทีพอเพราะว่าน้ำยาตัวนี้ เป็นตัวที่อบเป็น15นาทีได้ครับผม อบ15นาทีพอนะครับ สวยงามจริงๆนะครับโอเคนะฮะผมคงไม่รบกวนเวลาท่านผู้ชมแล้วนะครับก็เป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะฮะก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากนะครับแล้วก็ขอบคุณท่าน เจ้าของรถคันนี้ด้วยพี่เจ้านะที่เดินทางมาจากจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับอ๋อพี่แต่อยู่ตรงตลาดคลองเตยนะฮะพี่แต่อยู่ตลาดคลองเตยพี่แต่คือเจ้าของรถCRV สีดำที่ทำไปก่อนหน้านี้ที่ติดฟิล์มแต่กันรอยด้วยครับเดินทางมาจากจังหวัดมาเดินทางมาจากตลาดคลองเตยนะฮะ ไกลมากนะครับรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับคันนั้นก็ทำไปอย่างสุดฝีมือจริงๆยกล้างช่วงล่างด้วยนะครับตอนนี้พี่แต่กล้าขี่ไหมเนี่ยนะฮะคันนั้นนี่สะอาดจนไม่กล้าเหยียบน้ำเลยเนาะ ในคันนี้คันหนึ่งนะพี่เจ้าจะกล้าขี่กลับไหมอารมณ์เนี้ยคือทำไปอย่างเงี้ยผมคือบอกตอนที่ผมทำรถตัวเองนะ3 วันแรกนี่แทบไม่อยากจะออกไปไหนเลยนะอารมณ์อย่างนั้นเลยที่คือผมเองนะลูกค้าผมไม่รู้ว่าเป็นขนาดไหนแล้วแต่ว่าผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยอยากขี่รถตัวเองเวลาทำเคลือบแก้วเสร็จนะครับแล้วก็วันนี้ยังมีตัวอย่างให้ดูหลายๆคันนะที่มา maintenance ตลอดจะบอกว่าลูกค้าทุกท่านนะครับที่มา maintenance กับเรานะจะบอกไว้เลยว่าลูกค้าทุกคนดูแลรถดีมากนะ เงากว่ารถผมอีกนะครับเงาจน เกรงใจนะครับบางที เราใส่รองเท้าขึ้นรถลูกค้าลูกค้ามาอาจจะรถสกปรกแต่ตอนออกไปอ่ะเราใส่รถ รองเท้าขึ้นไปอ่ะเราเกรงใจรถลูกไปเลยนะครับ <laughs> พี่แจบอกว่าตอนนี้จอดอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ยังไงสตาร์ทด้วยนะพี่นะเอาไปขับเอาไปขี่เล่นนะพี่นะ โอเคพี่แต่อย่าลืมนะเดี๋ยวตอน2 เดือนแล้วมาหาผมก็ได้นะครับก็จะได้เป็นแนนอย่างที่เห็นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ วันนี้นะครับ รถของพี่เจ้านะครับ มารับได้วันศุกร์นะครับที่จริงรับแต่พรุ่งนี้นะครับแล้วแต่พี่เจ้าเลยจะมารับวันไหนผมไม่ซีเรียสนะอย่าลืมมายงชิดให้ผมด้วยนะครับ เขินว่า คือจะบอกว่าพี่เจ้าเนี่ย เป็นลูกค้าที่เอาของมาฝากทุกครั้งเลยอ่ะนะฮะ บ้านแกอยู่ปราจีนบุรีนะฮะมีทุเรียนช่วงทุเรียนมาให้ช่วงมะยงชิดเอามะยงชิดมาให้ ช่วงไหนมีผลไม้อะไรเอามาให้ทุกครั้งเลยอ่ะคือแบบรักมากจริงๆนะฮะอันนี้นี่ ปกติก็ทำให้ดีอยู่แล้วนะครับยิ่งของมาฝากนี่ทำให้ดีมากเลย <laughs> ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะครับโอเควันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ